ครับสอนการใช้งานตู้เซฟนะครับ carrefour นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าต้องการตั้งรหัสนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมลอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก่อนนะครับ เปิดตู้ก่อนนะครับ จากนั้นเปิดตู้เรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูปุ่มด้านในนะครับ จะมีสีแดงนะครับ กดค้างเอาไว้ แค่นั้นจะมีไฟส้มขึ้น จากนั้นเราก็ตั้งรหัสได้เลย ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นะครับ ก็กด B แค่นั้นแหละครับอ่ะแล้วเรามาลอง นะครับ พอไฟเขียวก็เปิด แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็คือ ช่องกุญแจฉุกเฉินนะครับ นะฮะเสียบกุญแจแล้วก็บิดมาทางซ้ายแค่นั้นนะครับ แล้วก็เปิดได้เลย ในกรณีที่เราลืมรหัสหรือแบตเตอรี่หมดนะครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ leeco Taiyo chubb Wingsun President Demo Sure นะครับ ตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะ ลืมรหัส กุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะ หรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะ ทั้งระบบหมุน ระบบดิจิตอลนะครับ เราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะ ข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด แปด ห้า แปด ห้า แปด ครับ หรือทาง ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับ คลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ